แข่ว
ครับ
บักหลาเฮ็ดหยัง
เฮ็ดการบ้านครับ
ต้องจังซี่ได้ไหม เป็นเด็กเป็นเล็ก เฮ็ดการบ้านฮู้จัก จังซี่อนาคตอีกไกลเพิ่นนี่ว่าแต่ว่าใหญ่ขึ้นจะเป็นหยังบักหลาน่ะ
อยากเป็นครูครับ
เป็นครู
ครับ
แน่นอนดีเด้บักหลาเป็นครูนี่เป็นพ่อพิมพ์ของชาติเป็นแม่พิมพ์ของชาติ ปูชนียบุคคลสอนเด็กน้อยเนี่ยคักคักดีดีดี
ครั้งครับผมก็คิดว่าอยากเป็นผอ.ครับ
หาลังเธออยากเป็นผอ.
ครับ
มีวิสัยทัศน์คักแท้ แห่งดีเลย โอ้เข่าท่าบักละ วัตวานี่บ่ธรรมดาถามมาเนี่ยวิสัยทัศน์มันดีแบบนี้
แก้ว
ครับ
เป็นผอ.ต้องเก่งเด้
ครับ
ถามหยังตอบได้เด้
ตอบได้ครับ
ลองเบิ่งบ่
ลองครับ
1 บวก 1
2ครับ
2 บวก 2
4ครับ
โอ้ย มันก็พากันง่ายโพด อันว่าอยู่ในคำถามแบบนี้คำถามผู้ใดก็ตอบได้ มันบ่เหมาะสมสำหรับผอ.เลยเอายากกว่านี้เอายากกว่านี้ฟังคำถามพุ่น
ได้เลย ฟังเด้อแคว
ครับ
อะไรเอ่ยเขาพาหนูไปเขาถูเขาไถจนหนูผอมลง
เขาถูเขาไถจนหนูผอมลง เป็นเด็กเป็นเล็ก ไม่น่าจะตอบได้ดอก
สบู่ชิงหลิงครับ
ว้าย สบู่ชิงหลิง
ตอบได้เสย
ธรรมดา เอายากขึ้นก็เก่ายากขึ้นก็เก่า
ได้แคว
ครับ
ฟังเด้อ
ครับ
อะไรเอ่ย แห่งใหญ่แห่งขนหลาย
นี่ เดี๋ยวแขว แหงใหญ่แหงขนหลาย โตเป็นเด็กเป็นเล็กก็คงสิบ่คิดถึง ไปไกลดอกมั้งตอบไม่ได้ดอก
รถบรรทุกครับ
รถบรรทุก ตอบได้เสย
เอาลองมาเบิ่งขอนี่ดู อะไรเอ่ย อยู่ไต่ว่างขาราคาเป็นหมื่น
เดี๋ยว อยู่ไต่ว่างขาราคาเป็นหมื่น ใจเย็นๆเรื่องมื้อนี่ จังได้มันก็ตอบบ่ได้แคว
มอเตอร์ไซค์ครับ
มอเตอร์ไซค์ สมอง เขาท่าไว้แควเอายากกว่านี้เอายากกว่านี้เท่า
ได้ ฟังดีๆเด้อ
ครับ
อะไรเอ่ย จับสองขางะ แล้วเอาหน้าซุบ
เดี๋ยวนะจะทวนคำถามนะครับ จับขา งะ เราเอานาซุป เดี๋ยวใจเย็นๆเป็นเล็กเป็นเด็ก ตอบยากเรื่องพวกนี้ตอบยาก
แว่นตาครับ
บ่ยากข่อยมีถามอีก
เพื่อนนี่แม่เอ้า
ฟังเด้อ
ครับ
ข้อต่อไปเด้อ
ครับ
อะไรเอ่ย เป็นแท่งแท่งแทงแล้วเจ็บเวลาแทงมีน้ำแตกโพม
โอ้ยคำถามแต่ละคำถามมันเป็นคำถามแบบว่าระดับ โอ้ยบ่ธรรมดา พวกนี้
เข็มฉีดยาครับ
อุ้ย แค่ ก็แน่นอนเถอะวะ
บ่เป็นหยังข่อยมีอีกข้อ ข่อยมีอีกข้อ
เอาฟังแข่วฟัง
แก้วฟังเด้อ
ครับ
อะไรเอ่ย ไตกะมีขน เทิงกะมีขน ดึกดื่นเที่ยงคืนเอาขนมาชนกัน
เฮ้ย บ่จะพากเลยบาดนี่นี่ เด็กน้อยหัวขลอปอกกระปอกกระแปะนี่ มันจะคิดถึงได้จังไหนว่าเรื่องของมื้อนี้ จังไดก็ตอบบ่ได้ดอก ว่างในแข่ว
ขนตาครับ
ขนตา
ครับ
คิดได้จังไดวะ
ห่วย ตอบได้เบิดตัวนี่ เอาลองมาอีกจะขอดู
โอ้
อะไรเอ่ย เข่ากะมีเสียง ออกกะมีเสียง ยิ่งเข่าลึกยิ่งมีน้ำ
เข้าก็มีเสียงออกก็มีเสียง ยิ่งเข้าลึกยิ่งมีน้ำ เรียบร้อย เป็นไปบ่ได้ที่มึงสิตอบได้แข่ว
ร้านสะดวกซื้อครับ
ร้านสะดวกซื้อ
สะดวกซื้อ คิดได้จังไหนวะเพิ่นนี่แสดงว่ามันใบ้พอสมควรเป็นไปบ่ได้ดอกชี้ตอบได้หมดทุกอย่างหั่นน่ะ เอาสิ เดี๋ยวเขาถามเอง ถามเด้อ
ครับ
จังได๋ก็ตอบบ่ได้ คิดบ่ถึงกันแล้วกันคำถามนี่ถามว่าอะไรเอ่ย หัวคลอเคแล หัวแดงๆแบบนี้ล่ะ หัวคลอเคแลหัวแดงๆ หัวแดงๆเนาะ
ครับ
หากินเลาะหิม มึงตายบ่มึงตายคักตายคักตายคลอแควเอ้ย
ลิปสติกครับ
ลิปสติก
ครับ
คิดได้จังใดวะ ตอบถูกเฉยไหม เออ เพิ่นนี่ เรียนอยู่ ป.ใดแข่ว
ป.2 ครับ
ป.2 บ่
ครับ
เอาจั่งซี้ โตบ่ต้องข้ามไปสิ ป.3 ป.4 ป.5 ดอก ขึ้นไปเป็น ผอ. เลยเด้อ
ครับ
คักแล้วโยม ครับ อาจารย์แข่วครับ สุดยอด สุดยอด หัวอัจฉริยะได้นี่บ่ธรรมดา หัวไว สมแล้วก็อยากเป็น ผอ.